ฟังไว้ให้ด
โอ้
ี
มื้อใดมื้อใดเพิ่นก็เมียบอยู่นี่แหละเนาะ
จักสิเฮ็ดหยังเว้ย
เอาคือมันเถอะบัดนี้แต่งเพลงบัดนี้
มันก็บ่ขาเวลาเนาะ
โอ้ มันเนาะบัดนี้เนาะพัดจะเพลงขายได้นี่มันเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
โอ้ย
ขายได้กับขายได้บ่ได้ก็ เขียนอยู่จนพู้นกระดาษในห้องนี่เป็นปึ้ง
บ่จั่งซี้แหละก็บ่ไปจูดบั้งไฟอยู่จั่งซี้ล่ะ
อยู่จั่งซี้ล่ะ
อื
อยู่บ้านก็จั่งซี้ ถ้าบ่มีงาน
ม
ถ้าบ่ลงหนองบ่ลงห้วย
อ่า
ฟังไว้ให้ดี
อันไหนอีกนี่ไม่ได้แต่งอีหยังอีกนี่
โอ้ย เขียนหลายแล้วนี่
อันไหนอีกเลย
อ่า แฟนเพลงไปใส่เออแฟนบั้งไฟมันมันเข้าบ่มันบ่เข้าหรอก
มีหยังอีกสิเป็นเป็นบังไฟเป็นเพลงอีหยังอีกมันมันเกี่ยวหยังกันอยู่นี่
สิได้เข้าใหม่อยู่ คิดฮอดแฟนบังเอ่อเซียนบั้งไฟ
อ๋อขี้นอนเสียนบังไฟ เอา
เซียนบั้งไฟไปทางไหนกันหมด
คิด
คงเศร้าสลดลันทดในหัวใจ
อืม
แต่ก่อนเคยมีบุญบั้งไฟปีนี้สงสัยจะงดไปคือกัน ปีกายพี่สายเคยไปฟ้อนที่ยโสธรผูกมิตรสัมพันธ์
อืม
กลางคืนฟังหมอลำนำกันสนุกสุขสันต์นำกันตลอดคืนใจสะอื้นสะอื้นคือยืนอยู่กลางป่าใจสะอื้นคือยืนอยู่กลางป่าคืออยู่อยู่ในผีป่าซ่าบ่เห็นหน้าผู้ใดแทบห้องไห้เหงาใจอยู่คนเดียวบ่บอนเคยเที่ยวเคยเห็นเยือกเย็นหายจอยสาวอ้อยสาวจอยสาวหนุ่ยเคยไปนั่งคุย กินข้าวนำกัน ข่าวว่าไปอยู่เวียงจันทน์ไปผูกสัมพันธ์กับไอ้หนุ่มสปป สุดสิทอสิทอหัวใจหดหูเนี่ยหนี้ไปอยู่ฟังพุ่นมีแนวลุ่นบ่นอ บุญบังไฟพี่ได้ไปพบพ่อ เบื้องเขาจูดบังไฟแสนเคยจับแขนแล่นลบย่านบังไฟอยู่เทิงฟ้า ขาขาเตะไม่ หงายหลังเทิงคู คนเขาอยู่รอข้างหัวล้อหมู่เฮา
อืม
คิดฮอดเจ้านับ นับ นับผ่านเป็นปีเจ้าว่าเป็น เอฟซีจะพี่ยังจำได้ ขวัญใจเสียนบังไฟแฟนปีแต่ปีนี้คงไม่มีบุญบังไฟ บ้านเมืองมันเกิดวันไหวมีบุญบังไฟไม่มีบุญบังไฟคงไม่ได้เจอกันสุดสิกันหัวใจหดหูสุดสิใจกันหัวใจทนอยู่ย่านแต่อดคดอีคู่นอนลี่ตีตาโลกผีบาเฮ็ด เฮ็ดให้โลกผิดหวังมันเปิดมันเบิดทางไปหมด มันปิดทางไปหมด ข่อยบ่มีเนาะความเว้า
อื
เออเป็นไง
ม
มันสิบ่เข้าหรอกมัน อันนี้
ก็ ก็จักสิว่าในเนาะมันก็ <laughs> เออก็โคกกับปลาเนี่ยกับบังไฟเนี่ยมันก็นี่ที่เรา คือว่าแล้วเนาะก็สิได้แต่เสียดอกไฟแต่แล้วเนาะ
อ่า ชีวิตแหลมทองมัน
มีชีวิตแหลมทองอีกบ่
ชีวิตแหลมทอง
เออว่าได้อีก
ชีวิตแหลมทองนักร้องตลก จะขอหยิบยกเรื่องจริงมาว่าตั้งแต่อดีตชีวิตเกิดมา แฟนเพลงเจ้าข้าฟังไว้ให้ดี
เป็นแหล่ตัวนี่
แหลมเกิดมาจน แหลมเกิดแหลมทองเกิดมาจากท้องนาท้องไร แต่เล็กจนใหญ่ไม่เคยคิดหน่ายนี้ อยู่กับพ่อแม่ที่แก่เต็มทีอยู่ๆพ่อก็นี้เข้าวัดบวชเป็นหลวงตาด้วยความ ยากจนต้องทนต้องอดสุดจรันทดหดหูอุลา ไม่นานแม่นี่นี่นี่มันถิ่มอยู่เนี่ยนะนี่นี่ ความมันขาดไปใส่บุมันมาลัดเอาเนี่ย
ห่วย
เลยสิเลยสิต่อใหม่
เคยแต่งหรือไม่เป็นตีก่อนนี่
แต่งแล้วแต่งแล้วจะมันขาดมาลอกใหม่มันขาดเนี่ย
โอ้
เออมันไปใส่หลัง อยู่พ่อแม่ที่แก่เต็มที อยู่ๆพ่อก็หนีเข้าวัดบวชเป็นหลวงตาด้วยความยากจนต้องทนต้องอด
วัดกินอันนี้ไป
สุดจะรันทดหดหู หนักหนา เอออยู่กับพ่อแม่ที่แก่ชราเออแม่แน่ สุดจะรันทดหดหูอุลา โอ้ย ฟังไว้ให้ดี มันต้องฟ้องไหม
อันนี้คืออะไรไหมดิเนี่ย
ไล่ไม่ไล่เก่าไม่
เกาไหม
โอ้
ไล่หาไม่
ชีวิตแหลมทองก็สิขายได้แต่แหลมทองเสร็จแล้วก็ไม่ได้ขายไปตัวนี้แต่งให้เจ้าของตัวนั้น
เอออันนี้แต่งเจ้าของ ฟังไว้ให้ดี แหลมแหลมทองเกิดมา
อืม อุ้ยตัวหนังสือมันงามเป็นยังไงสมกับ ผ่านการบวชมาแล้วเนาะ
โอ้ย
ชีวิตแหลมทองนักร้องตลก
จะขอหยิบยกเรื่องจริงมาว่า
จะขอหยิบยกเรื่องจริง
แหลมทองเกิดมาจาก
ทำไรไถนา
จากท้องนาท้องไร
ได้ยินว่าคนตายตื่นอีกแล้ว
เลยไต่ท่านไหนอีก
พ่อใหญ่ซาเล้งส่งน้ำย่ำเงินให้
เป็นยังค่อยจังสิเป็นอย่างนั้นบ้านเมืองแม่โอ้ย
นอนไหลตายเมื่อคืนสามทุ่ม
จากท้องนาท้องไร
ตาจานแต่
เมื่อวานรถเพิ่นยังกึกกึกกักกักอยู่เนี่ยซาเล้งเพิ่นขนน้ำส่งน้ำเพิ่น มามา
ห่วย
เป็นผู้จังไดเฮ้ย
ผู้จ่อยๆดำๆน้อยๆ
แกไม่โลกว่า
บ่มี
แต่เล็ก
ว่าไหลเนาะ
แต่เล็กจนใหญ่ มันเดือนหามันเคยมันคนตายหลายมันคนไหลตายหลายตัวมันห่อน มันเป็นโรคปัจจุบัน
กึก เมียว่ากึกกึกสามเที่ยว่าซั่น เมียก็นึกว่าผัวละเมอ
โอ้ยความตายนี่แขนข้อทุกบานยางเนาะตื่นขึ้นเช้าเห็นหน้ากันจังว่ายั่งเนาะมนุษย์เนาะ
เออแต่เล็กจนใหญ่
อืม ก็แต่งไปจังซี่แหล้วว่าติ
ที่ล่ะ
หาเวลาไป
อยู่กับพ่อแม่
ดีกว่าเราไปเฮ็ดแนวอื่นนี่ล่ะหัวหน้า
อ่า
เราไปเฮ็ดแนวอื่นห่วงเราเนาะ
โอ้ไปลงน้ำลงทาดิ
แม่น
ครับอันนี้ดีก็ไปลงน้ำลงทาอีกเห็นบ่
แม่น
เออเมา เอากุญแจมาบ่ได้ไปบ่เห็นสิไปบ่
เอาสิไปพุ่นดิ
ไม่ใช่
กลับมาจะสิคำนั่นสิไปใส่เสียงไหม
เสียงหยัง
สิไปลองเพลงโควิดนี่แหล้ว
ผู้ใดแต่ง
อาจารย์จรขวัญชัยพุ่นแล้ว
ที่
แมน
โอ้ คือบ่
เมื่อโควิดร้ายเข้ามาบ้านเฮา เอาใจซอยสู่ไปนำกัน รวมแห้งรวมใจตามมาตรการป้องกัน
โอ้ยคนละแนวเนาะคนละทางเนาะ
เด้อพี่น้องกักตัวและหัวใจ ใช้สื่อออนไลน์ เนี่ยล่ะจำว่าได้ ห่างกันไว้ก่อน เฮ็ดงานอยู่บ้านกินข้าวไผมัน คอยพอกันอย่าฟ้าวออกไปใส หยุดโควิดหยุดเชื้อโรคร้ายสวมหน้ากากอนามัย อยู่ห่างกันไว้ เด้อพี่น้องบ้านเฮา นี่เราม่วนอยู่เด้ล่ะ
อืม
เป็นเพลงร้องให้ ไอ้ เพิ่นว่าเวิร์กพอยต์ปะนะ ก็เลยว่าโอ้ยคือบอกผู้เพิ่นเสียงดีๆแน่ไปร้องซะดอก คือนุ่มโจไปร้องซะดอกนุ่มโจเสียงบ่ดีไหมเพิ่นก็เลยเอานุ่มโจนี่ล่ะมานะ เอาเอาก็เอาตัวบ้านซะดอก เดี๋ยวล่ะเนี่ยมันว่าจะได้ไหม แต่มันบ่ได้ร้องหลายมันร้องคนละวรรคกับไอ้ศิลปินภาคเหนือภาคกลางนี่แหละ อันนี้ภาคอีสานสิเป็นนี่ล่ะ ไปล่ะ หยุดโควิด เฮ็ดงานอยู่บ้านกินข้าวไผมันคอยพอกันอย่าเฝ้าออกไปใส หยุดโควิดหยุดเชื้อโรคร้ายสวมหน้ากากอนามัย อยู่ห่างกันไว้ เด้อพี่น้องบ้านเฮา เพลงสู่เด้อพี่น้อง
อืม
อืมคนละศาสตร์กับยายแหลมดอก
อืม
ยายแหลมศาสตร์หมอลำเนาะ
ไปที่ล่ะ
เอาท่าน
ไปที่
โอเคพุ่นละกลับมาท่านบ่คำคักว่า
<coughs> โอ้ก็แล้วหแล้ว
อืม
ไปหาบเอาดอกหาบไปล่วงเอาดอก
เพื่อมันอันใหญ่ซั่นน่ะ
ใหญ่หาบ
ใส่ซาเล้งพ่อใหญ่นั่นบ่ได้บ่ใส่ซาเล้ง
สามเที่ยว
ซาเล้งพ่อโต้งแหม
ที่แรกหาบเอา บัดนี้บัดที่สองค้อนเอาวัน มาหนักดอก มันก็บ่ไกลดอกพาไปหัน
อืม
อยู่กับพ่อแม่แก่ๆหลายปี อยู่ๆพ่อก็นี้บวชเขาวัดบวชเป็นหลวงตาก็วัดได้นี่
เออเอาเอาเร็วมาจังสิมาว่ากันเด้อ
เออ
เอาเอาแต่งเก่ามันม่วนแล้วเอาโอเคโอเคบ่โอเค